ข้อ 35 อาหารต่อไปนี้ข้อใดเป็นผลจากการทำงานของยีสต์ ข้อ 1 นมเปรี้ยว นมสด ข้อ 2 เนยสด โยเกิร์ต ข้อ 3 ขนมปัง ไวน์ ข้อ 4 เต้าหู้ ผักกาดดอง อ่ะ ที่มาดูนะเขาถามว่าข้อใดเป็นการทำงานของยีสต์ พี่จะบอกว่าในวงการอาหารเนี่ย มันจะมี2อย่างเลยที่ใช้สำคัญในการทำอาหาร โดยที่เอาพวกเขาเรียกว่าเป็นโปรโตซัวพวกนี้มาใช้ ก็คือ 1 ใช้แบคทีเรีย กับ 2 ใช้ยีสต์ ถ้าเรามาดูเน้นที่การใช้ยีสต์ก่อน พี่ถามว่าอะไรบ้างที่ยีสต์ใช้ได้คือ 1 น้องต้องเคยได้ยินอยู่แล้วว่าขนมปังถูกไหม ขนมปัง พี่ถามว่ายีสต์มันอยู่ในไหน ในส่วนประกอบใดของขนมปัง อยู่ในนม อยู่ในเนย อยู่ในแป้ง หรืออยู่อะไรอะไรอะไรเอ่ย ยีสต์อยู่ใน ยีสต์เนี่ยมันเป็นตัวที่ใส่เข้าไปเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อที่จะทำให้ขนมปังของเราเนี่ยมันฟูถูกไหม ทีนี้มาดูอีกอันนึงที่ยีสต์มีบทบาทมากเลย อะไรเอ่ยที่คนชอบกินไวน์ถูกปะเพราะว่าถ้าน้องหมักไวน์น้องเคยเห็นถังบ่มไวน์ใหญ่ๆเลยใช่ปะไอ้ถังนั้นเป็นถังที่คุมปริมาณออกซิเจนในนั้น ไอ้การหมักไวน์เนี่ยเขาจะพยายามไม่ให้มีออกซิเจนเลยเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ไอ้ตัวน้ำตาลที่ใส่ยีสต์ลงไปหมักเนี่ยกลายเป็นแอลกอฮอล์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นน้องรู้แล้วนะว่ายีสต์เนี่ยใช้2อย่างสำคัญคือ 1 ขนมปังเพื่อสร้างคาร์บอนไดออกไซด์กับ 2 ไวน์เพื่อสร้างแอลกอฮอล์และอีกชนิดหนึ่งคือแบคทีเรีย แบคทีเรียเนี่ยใช้ทำได้หลายอย่างมาก พี่ว่าใช้ได้มากกว่ายีสต์อีกอย่างเช่น แบคทีเรียทำอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่แบคทีเรียจะนึกถึงอะไรที่น้อง พูดอย่างนี้ไม่ดี พูดอะไรที่นึกถึงภาพแล้วน้องคิดภาพดูถ้าอะไรที่มันเสียมันไม่เกี่ยวกับแบคทีเรียถูกป่ะ แต่เวลาเรามาทำเป็นอาหารเราพยายามมีวิธียังไงที่ทำให้มันไม่เสียน้องต้องเคยได้ยินแหละว่าเฮ้ยแบบนมเปรี้ยวโยเกิร์ตอันนี้ใช้แบคทีเรียตัวนั้นตัวนี้อย่างเช่นใช้แลคโตบาซิลัสถูกไหมในพวกนมเปรี้ยวต่างๆฉะนั้นแบคทีเรียจะใช้อะไรที่มีรสเปรี้ยวเช่นนมเปรี้ยว โยเกิร์ตอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ของนมส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นแบคทีเรียนมเปรี้ยวโยเกิร์ตและอะไรอีกพวก หลายอย่างอะอะไรที่มันออกรสเปรี้ยวทั้งสิ้นเลย ส่วนใหญ่จะเป็นผลของแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นถ้าเขามาดูนมเปรี้ยวอ้าวนี่แบคทีเรียไม่ใช่หรอ ส่วนนมสดพี่ถามว่าต้องใช้ไหม ไม่ใช้นะ ไม่ใช่ทั้งแบคทีเรีย ไม่ใช่ทั้งยีสต์เลย ส่วนข้อ 2 เนยสด เนยสดก็ไม่ใช้ถูกไหม เป็นแค่ผลิตภัณฑ์ของนมที่มาแปรรูปให้กลายเป็นเนยเฉยๆ ส่วนโยเกิร์ตบอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนมแล้วมีรสเปรี้ยวต้องใช้แบคทีเรีย นี่ไงคำตอบที่เราต้องการ คือขนมปังถูกไหม เพราะขนมปังใช้ยีสต์เพื่อสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ขนมปังฟู ส่วนไวน์ใช้ยีสต์เพื่ออะไรนะ ไวน์ใช้ยีสต์เพื่อสร้างแอลกอฮอล์ให้กับเวลาเราดื่มถูกไหมมันจะได้มีแอลกอฮอล์ในไวน์นี่คือเป็นผลของยีสต์ฉะนั้นข้อที่เกี่ยวกับการทำงานของยีสต์คือข้อ 3 ส่วนเต้าหู้กับผักกาดดองไม่เกี่ยว พี่เคยดองผักกาดดองนะ เขาใช้เป็นการหมัก พี่ไม่แน่ใจว่าแบคทีเรียมันสามารถขึ้นได้หรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีการหมักโดยใช้น้ำตาล แล้วก็ น้ำตาลเนี่ยมันจะเปลี่ยนให้กลายเป็นรสเปรี้ยวได้นั่นเอง กับเกลือ ฉะนั้นข้อใน4ข้อนี้ข้อที่ใช้ยีสต์จริงๆอ่ะมีข้อ 3 ข้อเดียวคือขนมปังกับไวน์ข้อนี้ต้องตอบข้อ 3 นะคะ